สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษกันก่อนนะครับโดยจะมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวเกตุสุริยาตโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ราศีเมษลัคนาเมษนะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนมรณะแต่ก็เป็นตำแหน่งเกษตรบดีอยู่ในช่วงประมาณ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมหลังจากนั้นดาวอังคารจะโคจรออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดขึ้นคืออยากจะบอกว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยยังไงก็ยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่ถึงแม้ดาวอังคารคือดาวประจำตัวจะโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะก็จริงแต่ได้ตำแหน่งเกษตรบดีและยังมีตำแหน่งพฤหัสบดีที่กุมลัคนาเป็นตำแหน่งราชาโชคประกอบกับดาวเกตุสุริยาตนะครับก็โคจรเข้ามาทับลัคนาอีกก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับการที่ดาวประจำตัวเนี่ยตกเรือนมรณะมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างแต่ก็มีข้อดีด้วยข้อดีคือคุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของใครที่เจ็บป่วยมีโอกาสที่จะแบบหายนะครับหรือมีโอกาสที่จะฟื้นคืนกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้หรือพูดง่ายๆคือใครที่มีในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสที่จะโอเคขึ้นบรรเทาขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติที่ดีขึ้นส่วนใครที่สุขภาพดีก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยอาจจะต้องแบบดูรักษาตัวเองไปนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นอะไรแบบนี้บรรเทาได้โอเคขึ้นและในช่วงของเดือนนี้สำหรับชาวเมษอาจจะมีการเดินทางไกลค่อนข้างเยอะเลยเพราะมันอาจจะเป็นช่วงปลายปีถูกไหมครับมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างวันคริสต์มาสอีฟไปถึงจนช่วงวันปีใหม่ถูกไหมครับมันก็มีการหยุดยาวอาจจะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนบางคนไปต่างจังหวัดบางคนไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะมันก็เลยอาจจะมีโอกาสมีที่จะได้การเดินทางไกลมรณะแปลว่าการเดินทางไกล เราจะไม่แปลว่าเสียชีวิตนะครับเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าการเสียชีวิตไม่ได้ดูแค่เรือนมรณะอย่างเดียวมันต้องดูเรือนอื่นๆอีกมากมายดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษว่าเออจะเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ไม่มีประเด็นตรงนั้นนะครับไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้นเลยนะครับมันไม่ได้แปลว่าแบบนั้นเนาะแต่มันอย่างที่บอกว่าอาจจะแปลเรื่องของสุขภาพได้บ้างหรือการเดินทางไกลมีการเปลี่ยนแปลงเชงรูปแบบบางสิ่งบางอย่างขนาดเจ็บป่วยยังหายได้นะครับมันถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เป็นการบรรเทาเป็นการรักษาได้ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสิ่งอื่นๆต่อไปแต่สิ่งที่ชาวเมษลัคนาเมษนะครับที่จะได้รับผลคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคจรถอยหลังอยู่นะครับเพราะว่าในช่วงที่หนึ่ง สิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยธันวาคมเนี่ยดาวพฤหัสบดีที่โคจรกลุ่มลัคนายังถอยหลังอยู่อาจจะยังทำให้ชาวเมษลัคนาเมษนั้นยังไม่ได้รับผลลัพธ์ในเรื่องของดาวพฤหัสบดีนั้นทับลัคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะมันก็ยังอาจจะทำให้เรายังคงต้องประคับประคองต้องดูสถานการณ์หรืออาจจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างมันถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับประกอบกับดาวเกตสุริยาตโคจรเข้ามาทับลัคนาของชาวเมษเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพยันอันตรายนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นคอยหนุนนำคุ้มครองนะครับให้กับชาวเมษและก็ลัคนาเมษนั้นอยู่รอดปลอดภัยที่ดีแต่อย่าลืมว่าเราต้องควบคู่ด้วยสติความคิดของเราแล้วเราจะปลอดภัยในทิศทางที่ดีมากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินสำหรับชาวราศีเมษคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิตรงกันข้ามได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวา ช่วงเนี้ยเป็นช่วงขาขึ้นเลยแปลว่าการเงินของชาวเมษลัคนาเมษนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดอ่ะถึงยี่สิบหก ธันวา เงินปังมากนะครับเงินเข้ามาแบบรัวๆการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำเพราะดาวศุกร์นะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีด้วยมันเลยทำให้การเงินของคุณนั้นมีโอกาสเติบโตพัฒนามีในเรื่องของการเงินที่เข้ามาแบบสม่ำเสมอเข้ามาแบบเรื่อยๆมีการคิดการทำการวางแผนอะไรมีเสน่ห์เมตตามีคนคอยยอมรับคอยสนับสนุนมีหุ้นส่วนที่ดีคอยสนับสนุนคอยส่งเสริมนะครับทำให้ยอดขายยอดค้าปังนะครับดีมากประสบความสำเร็จแบบเยอะมากมายมีดาวเกตสุริยาตเล็งมาอีกทำให้การเงินของชาวเมษลัคนาเมษคือมาแบบท่วมท้นน่ะนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นบอกเลยว่าการเงินค่อนข้างเด่นแล้วก็ปังแบบสุดๆเลยดังนั้นก็รีบคิดรีบทำแล้วก็แต่รีบคิดรีบทำไม่ได้แปลว่ารีบซะทุกอย่างนะครับแต่รอบคอบนะถึงเราจะรีบแต่ต้องรอบคอบนะเพราะว่ามันว่าเหมือนกับว่าอย่าปล่อยผ่านเวลาให้มันเป็นไป แบบเสียโอกาสเฉยๆนะครับมันหมายถึงว่าน้ำขึ้นเราต้องรีบตักแต่เราก็อย่าแบบหามรุ่งหามค่ำให้เราเอาแต่พอดีเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพเพราะเราอาจจะแบบจริงจังทำอะไรมากเกินไปนะครับอาจจะแบบค่อนข้างเหนื่อยกดดันเพราะเราอาจจะอยากให้มันสำเร็จไวๆมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นได้บ้างและชาวราศีเมษลัคนาเมษระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะเราอาจจะอึดอัดเราเลยทำให้เรามีความรู้สึกโมโหเกรี้ยวกราดได้อันนี้ค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างใช้อารมณ์เยอะหน่อยนะครับพื้นดวงของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบโมโหง่ายหรือไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกแต่พอดาวจรมันเข้ามามันทำให้เราช่วงนั้นน่ะรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองเรามีความรู้สึกอึดอัดมากเกินไปเลยทำให้เราค่อนข้างที่จะต้องระบายออกด้วยวิธีการที่อาจจะใช้อารมณ์อันนี้แหละคือสิ่งที่ชาวเมษอาจจะต้องควบคุมนะครับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบ้างนิดหนึ่งเนาะแต่มันก็ยังพอไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็พยายามรู้ว่าเรากำลังมีสติกับการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหล่านั้นอยู่นะครับ ที่เรามาดูกันต่อนะในช่วงของเดือนนี้นะครับก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการเงินจะค่อยๆ drop ลงบ้างในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งประนะครับอยู่ในตำแหน่งมรณะ ก็ในช่วงหลัง ยี่สิบหก ธันวาไปเนี่ยการเงินของคุณจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะหน่อยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ต้องพยายามบริหารในเรื่องของการรับจ่ายนิดนึงแล้วจะโอเคขึ้นที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานนะครับอิทธิพลของการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษคือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลขเจ็ดได้เลื่อนขึ้นไปนะครับอยู่ในภพเรือนลาภะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดูดีมากๆเลยนะเพราะตำแหน่งการงานอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมีโอกาสที่จะคิดทำวางแผนหรือว่าทำอะไรแล้วมันมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่ดีมีโอกาสที่จะมีณเมตตามีโอกาสที่จะมีคนคอย นิยมชมชอบมีคนคอยแบบหนุนหลังมีคนคอยแบบให้การยอมรับสนับสนุนอะไรหลายๆอย่างให้กับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษนะครับมันก็เลยทำให้เราแบบอาจจะดูมีเสน่ห์เมตตาคิดทำอะไรวางแผนอะไรมักจะประสบความสำเร็จได้คุณต้องใช้ความอดทนความพยายามแต่มันจะสามารถก่อร่างสร้างตัวได้สามารถที่จะทำให้การงานของเรานั้นประสบความสำเร็จในระยะรองเทอมนะครับแล้วก็ทำให้ความรู้สึกกับในเรื่องของตัวเราเองเนี่ยนะครับอาจจะเหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายเราได้ผลลัพธ์ผลดีนะครับตอบรับตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างแล้วประสบความสำเร็จได้แบบแบบดีงามนะครับในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาเลยเช่นกันเพราะว่าตอนนี้ดาวการงานโคจรเข้าไปสู่ลาภะแล้วมีโชคมีลาภเรื่องการงานบางคนอาจจะได้เรื่องของตำแหน่งได้ของชื่อเสียงได้ของการพัฒนาเติบโต แต่วงเล็บนะครับยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะดาวพฤหัสบดีเขาโคจรถอยหลังอยู่อาจจะเป็นช่วงประมาณวันที่ แปดหรือเก้ามกราคมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันต่อแต่ว่าการงานอ่ะโอเคไปได้เรื่อยๆนะครับก็ถือว่าอย่าเพิ่งหวังนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังเพราะว่ามีโอกาส พัฒนาเติบโตได้ดีแบบก้าวกระโดดแต่คงต้องเป็นช่วงคลิปหน้าคลิปนี้ยังคงต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันเป็นช่วงปลายปีมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบมีการผลัดเปลี่ยนหรือ transformation อะไรมากมายเนาะมันเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะปิด ยาวมันอาจจะยังแบบไปเน้นในเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจชาร์จแบตน่าจะดีกว่านะครับ เราลองมารอในช่วงปีหน้าเขาดาวกันไปเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษกันบ้างความรักของคุณคือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาคมนะครับอยู่ประมาณสิบกว่าวันนี้ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มดีมากๆเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้ความสุขความสมหวังมีโอกาสได้คอมมิตเมนต์มีโอกาสได้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการแบบ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะมี คู่ครองคนรักนั้นดูแลเอาใจใส่กันและกันที่ดีแต่นิดนึงนะครับมันอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะแบบกระวนกระวายใจวิตกกังวลอยู่เล็กๆนิดนึงนะครับในช่วงจังหวะหนึ่งก็พยายามเอ่อเคลียร์ความรู้สึกกับตัวเองนิดนึงเนาะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆไปในทิศทางที่ดีหลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนมรณะในช่วงประมาณ ยี่สิบหก ธันวาความรักความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือบางทีเราอาจจะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศกับคู่ครองกับคนรักก็ได้ อันนี้มองในทางที่ดีเพราะว่ามีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวนะครับไปเปิดหูเปิดตามีโอกาสที่จะได้ไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะได้แบบมีการปรับรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์ relationship ครั้งใหม่เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าอาจจะต้องแบบอดทนมองระยะยาวอีกหน่อยนึงแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยในเรื่องของทัศนคติความคิดก็อาจจะยังดูไม่ค่อยลงตัวกับคู่ครองคนรักแต่ถ้าเรามองการไกลเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเพราะดาวคู่เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยอันนี้หมายถึงในอนาคตนะครับดาวคู่เนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะเป็นตำแหน่งมหาจักรเนี่ยจะถือว่ามีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ดีขึ้นเติบโตพัฒนาแล้วก็อะไรแบบเนี้ยโอเคขึ้นมันต้องผ่านเรือนมรณะมรณะคือการทดสอบนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือคู่ครองคนรักกับเราอาจจะต้องห่างกันในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่นานหรอกเพราะว่าดาวดวงนี้เดินรายเดือนนะครับ อาจจะปั๊บๆเดี๋ยวก็ได้เจอกันเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งมีปัญหากันก็ค่อยๆคลี่คลายค่อยๆฟื้นฟูแล้วทุกอย่างจะยังโอเคขึ้นนะครับดังนั้นใครที่อยากได้คอมมิตเมนต์ใครที่อยากมีความรักความสุขความหวังที่ดีก็ให้เราพยายามเคลียร์ในเรื่องของความรู้สึกในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบหก ธันวาเป็นช่วง timing ที่ดีสำหรับชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษในเรื่องของความรักนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ